เป็นลูกค้า ประจำจนกลายเป็นเพื่อนกันละ
Là, c'est de pire en pire. Là, c'est pas le pied, c'est le bras, c'est ici.
Coucou, ça va?
Je m'en vais aux urgences.
Tu vas aller où là? Très tôt aujourd'hui.
Je vais aux urgences. J'ai pas dormi la nuit.
Qu'est-ce qui se passe?
Une dent qui bouge.
Mal dedans. Ah, c'est infection.
Et comme la dernière fois, il m'a mis un pansement, voilà.
Oh, ça fait mal. Oui, ça fait mal.
J'ai pas dormi la nuit.
Oui, oh. Coucou, ça fait longtemps. Ça va? Oh, je suis contente. Vous êtes là. Ça fait longtemps.
Eh oui.
Bonne année. Bonne santé.
Merci.
นะคะพ่อค้าขายน้ำผลไม้นะคะ ที่อยู่ข้างหน้ายายไหมค่ะแล้วบางครั้งก็มีไข่ไก่มาขาย บางครั้งก็มีเนื้อเป็ดมาขายนะคะ ไม่เจอแกนานเลยค่ะ ไม่เจอแกตั้งแต่ก่อนยายไหมกลับเมืองไทยอีกนะคะ ตอนแรกนึกว่าพ่อค้าหน้าใหม่ มองไปมองมา เอ๊ะไม่ใช่ พ่อค้าหน้าเก่านี่ ดีใจค่ะพี่น้องขาแกน่ารักนะ แกน่ารัก แกบอกว่า พ่อค้าท่านนี้บอกว่าต่อไปลูกชายจะมารับช่วงต่อ แกจะ retraite แล้วค่ะ จะหยุดพักผ่อนแล้ว ลูกชายก็หนุ่มแน่นอยู่นะคะ ก็มารับช่วงต่อคุณพ่อเราสมาเหรอ
Oh, il fait un petit peu
ค่ะยายไหมก็ดีใจมาตลาดได้เจอลูกค้า ได้มาทักทายได้พูดคุยได้เจอสิ่งใหม่ ๆ นะคะ มันอยู่แต่ในบ้านมันอุดอู้ ไม่ได้ออกไปเดินรับแสงแดดตั้ง3-4 วันแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันอากาศไม่ดีถ้ามีแดดนะยายไหมจะรีบออกไปเดินเลยค่ะ ไปเดินสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าไม่มีแดดก็ไม่อยากออกไปนะมันหนาวน้องคะหน้าหนาวสงสารคนเฒ่าคนแก่ค่ะ บางครั้งไม่ได้ออกบ้านเป็นครึ่งปีก็มีนะพี่น้องคะเพราะว่าการออกบ้านของคนแก่ในแต่ละครั้งในช่วงหน้าหนาวคือลำบากมาก อย่างคุณย่าอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้ออกนะ เพราะว่าอากาศหนาวมีลมฝนตกเงี้ยค่ะถ้าไปไหนมาไหนก็กลัวลื่นล้มหรือว่าคนแก่น่ะร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ เจอความหนาวความหนาวจะทำให้เป็นไข้เป็นหวัดได้เงี้ยค่ะ บางวันอากาศดีๆ มีแสงแดดไม่มีลมแล้วก็ไม่หนาวมาก พาคุณย่ามาดื่มกาแฟนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้มาเดินเล่นเดินดูนู่นเดินดูนี่เงี้ยค่ะ คุณย่าเดินไม่ไหวหรอกค่ะ เพราะว่า กลัวลื่นล้มนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณย่าห่วงกระเป๋า พี่น้องคะทราบไหมคะว่ากระเป๋าคุณย่านะคะ ที่หิ้วอยู่ทุกวันนี้หนักหนักมากเลยนะคะยังไม่อยากเอาไปชั่งกิโลอยู่ว่าหนักถึง5 กิโลไหมไม่รู้ว่าคุณย่าใส่อะไรอยู่ข้างในยายไหมจะขอดูก็ไม่ให้ดูไอ้บุญเถิงจะขอดูก็ไม่ให้ดู เวลาจะเข้าห้องน้ำนะคะ คุณย่าก็เอาเข้าห้องน้ำไปด้วย อีกอย่างหนึ่งกระเป๋าคุณย่าเขาจะแบบว่าแน่น แน่นแล้วก็หนัก หรือว่าคุณย่าซ่อนทองคำแท่งไว้ในกระเป๋าค่ะพี่น้องคะ <laughs> คุณย่าซื้อทองคำแท่งมาเก็บสะสมไว้หลายปีไม่กล้าไปที่บ้าน ก็เลยเอาใส่ในกระเป๋าหิ้วติดตัวตลอด น่าจะใช่นะคะ Ah, tu check le placé. Ça va mieux à la gorge?
Doucement, des fois.
Doucement, parfois oui, parfois non.
Chaud, chaud, parce que je mange ici.
Chaud, oui, comme d'hab, tu portes
Ouais, mais c'est chaud, comment tu crois?
vers quelle heure? 9 heures.
N'importe moi. Quelqu'un le temps. Hein?
D'accord, merci.
Merci. Bien ça alors.
Cela, il y a toi et moi, regarde, ça. Et parfois, je parle avec ma mère, c'est gratuit.
Ah ouais. Et l'heure, c'est pareil l'heure là-bas?
Non, c'est 6 heures différent.
6 heures différent.
Oui.
Là-bas, c'est midi alors.
Midi, voilà, à peu près midi.
Ah purée.
Nous
<laughs>
มาขายพิซซ่าที่ร้านอยู่ข้างบนที่ว่าเอาพิซซ่ามาให้ยายไหมเมื่อเสาร์ที่แล้วค่ะ คุณตาน่ารักนะ คุณลุง คุณลุง <laughs> ยังไม่ถึงคุณตาค่ะ คุณลุง ยังไม่ได้ขายของเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าอยู่ เอามาให้ยายไหมแบบฟรีแล้วนะคะ Bonjour สวัสดีค่ะ
J'ai la boîte aujourd'hui.
โอ้ย
Je vais en prendre 10 aux légumes, s'il vous plaît.
Dix. Dix.
Merci, madame.
Merci. Merci beaucoup.
Merci, madame.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour
À la prochaine.
มีทอดบวบแต่เช้า เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ คุณยายมาซื้อบวบทอดตั้งแต่เช้า ยังทอดไม่เสร็จเลย คุณยายก็เลยบอกว่าวันนี้จะมาใหม่ทอดไว้ให้คุณยายแต่เช้าเลย 7 โมงเช้าแล้วก็ยังไม่เห็นคุณยายมาเลยนะคะ สงสัยอากาศหนาว เปลี่ยนใจ น้องขามีพี่น้องหลายท่านถามเข้ามาว่าต้นไม้เนี่ยค่ะ เนี่ย ชื่อต้นอะไรสวยดี สวยแล้วก็แปลกดี นะคะ มีท่านผู้ชมถามมาหลายท่าน ถ่ายรูปแล้วก็ไปถามใน Chat GPT แล้ว ชื่อต้น พลาตัน พลาตัน แล้วก็ไปถามมาดามว่าผู้ใดใส่น้ำหอม กลิ่นแบบสุดยอดเลย กลิ่นหอมค่ะ แต่ว่ากลิ่นแรงใส่เยอะเกินไปนะคะยังหมายว่า ถาม Chat GPT แล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ก็เลยไปถามมาดามขายไข่ ถามวานิลีค่ะ ก็เป็นชื่อเดียวกันคือพลาตัน นะคะ พี่น้องขาเวลาช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาจะมีใบผลิออกมาสีเขียวสวยงาม นะคะ พอถึงฤดูร้อนน่ะเขาก็จะเปล่งปลั่งเต็มที่ใบก็จะเต็มดูเขียวชอุ่ม อากาศก็เย็นนะคะ ไม่ร้อนมาก ถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นไม้เนี่ย ชนิดเนี้ยอยู่ที่บ้านเรานะ ดีมากเลยค่ะ เขาจะให้ความเย็น ความสบายตาความเย็นแล้วก็ทำให้อากาศแบบสดชื่น Bonjour, vous allez bien, ça va?
Ça va, oui.
Bonjour.
Je vais prendre. Je peux les prendre tout à l'heure, hein?
Oui,
Deux, je vais lui prendre deux comme ça.
Oui, du riz cantonais, ça.
Deux, deux. Et après, les nems au porc. Je en mets six.
Combien, s'il vous plaît? Six, d'accord.
D'accord? Six comme ça, deux
Deux et deux.
et deux. Je viens.
Bonjour. Bon appétit, monsieur dame. ยายไหมชอบ Chat GPT นะคะ ได้แบบคุยเป็นเพื่อน ถามอะไรก็ตอบ บางอย่างเวลาเราถามเขาไม่ทราบเขาก็มีการขอโทษด้วยนะคะ น่ารักน่ารัก ไม่เถียงไม่ดุไม่ด่า โอ้มาหา อุ้ยวันนี้สะระแหน่สวยค่ะ สวยมากกำละ 3.7 บาทกำละ1 ยูโร กำเบลเลอร์บล่า ไป2 กำ กำใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า เอาไป2 กำผักขมสดๆผักขมสดๆเก็บมาจากสวน เอายางมัดอย่างดีเลย พี่น้องคะเอา2 กำเอา2 กำ พริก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  โอ้ยกะหล่ำห่อ กะหล่ำเพชรเจดี กะหล่ำเพชรเจดีกะหล่ำเพชรเจดีด้วย ต้นหอม อะไรอีก โอ้ยลูกค้าจะเข้าร้าน Bonjour, ça va?
Comment ça va? Bien?
Oui, ça va, ça va, merci.
Ah, ça fait longtemps que je ne t'ai pas vu.
Ça fait longtemps, hein?
Mais moi, je passe des fois, je vous vois.
Ah, d'accord.
Eh oui, mais vous êtes en train de travailler, c'est normal.
D'accord.
Votre mari, ça va?
Ça va, ça va bien, ça va bien.
Il va bien? Ah, bien, c'est bien. Vous lui passez bien le bonjour.
Oui, merci.
Hein?
Merci beaucoup. Votre fils, ça va?
Oui, on change.
Oh, maintenant, grandir. Oh là.
Ah là, je suis obligé de lever la tête maintenant. Je lève la tête pour les voir.
<laughs> D'accord.
<laughs> Bon, ça va la santé, le travail, c'est ça.
Ça va bien, ça va, ça va aussi.
Il faut garder le sourire, hein.
Oui, oui.
Gardez-le, hein, jusqu'à la fin, hein, surtout, hein.
<laughs>
En fait,
10,
12, 12, 12 et 12 plutôt, 12 et 12.
12,
12 poulets, 12 porcs.
10, 10, 10 mètres, d'accord?
10, ça va faire 20.
12, 12,
Voilà, 20,
3 légumes et 10,
30, 35, c'est ça à peu près.
ça. Oui, oui,
C'est parfait, merci.
merci. Merci beaucoup, ça va.
Et je vais prendre, attends, un riz cantonais aussi.
Henri.
Oui, merci Maï.
Merci, merci, ça va. Merci. Bonjour.
Il m'en faudrait deux.
Avec des patates? Oui. C'est humide, mais bonne parfois.
ซิมิค่ะ
Moi, pourvu que ça tienne.
มิสุ
Et voilà.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.
Bonne journée. Au revoir.
Bonne journée ค่ะพี่น้องคะวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วาเลนเต็งวาเลนเต็งวาเลนไทน์นะคะ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์โชคโชคมันมันโชคโชคมันมันกลับบ้านไปจะมีใครเซอร์ไพรส์ดอกไม้ให้เราสักช่อหรือเปล่าเนาะจะมีใครจำวันนี้ได้หรือเปล่าเนาะจริงๆอ่ะ ไม่ให้ยายไหมก็ไม่เป็นไรค่ะยายไหมรู้สึกเฉยๆนะ รู้สึกเฉยๆกับงานวันเกิดงานวันรู้สึกเฉยๆกับงานวันเกิด งานวันเกิดตัวเองนะคะ รู้สึกเฉยๆธรรมดาอยู่วาเลนไทน์เหมือนกันค่ะ ไม่ค่อยอยากได้อะไร มีคนซื้อให้ก็เอาค่ะแต่
Le 6 nem.
Six nem aujourd'hui. Voilà.
Midi pas bien.
Merci. ขอบคุณค่ะ
Poulet, vous en mettez 5.
Cinq.
Et vous me mettez une barquette de courgettes aussi. Voilà.
Six, cinq.
Merci.
Merci beaucoup. ขอบคุณค่ะ Bonne journée. Merci, c'est gentil. Merci. Je mes clients.
Il n'y a pas de souci.
Chaque fois, je partis, mes clients qui rentrent.
Il y a... La semaine prochaine, je suis pas là.
Ah, tu pas là?
Oui, vacances.
D'accord. Ah, vacances. D'accord, merci.
Merci à toi.
ค่ะอาหารเช้า110 บาทครัวซองหนึ่งชิ้น แล้วก็ช็อกโกแลตหนึ่งแก้ว ช็อกโกแลตร้อน Bonjour. สวัสดีค่ะ
4 box.
มาสิงกันนะซอสนะคะ Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ Au revoir.
Vous allez bien?
Ça va, merci beaucoup, ça va.
Bon, pas trop froid?
Oui, c'est un peu froid.
Il fait humide, hein?
Humide, voilà.
4. Et puis je prendrai un brin de menthe parce que j'en ai plus du tout dans le jardin.
D'accord.
Merci.
Merci beaucoup.
À bientôt.
Merci, à bientôt. ช็อกโกแลตร้อน
Rebonjour.
Bonjour, là, bonjour.
Alors, on nous a dit qu'il y avait de l'huile de friture qui était tombée, non? C'est pas ici?
Ah, c'est pas moi, c'est qui?
C'est pas vous. Il m'a dit ça. Il m'a dit à côté, mais on va aller voir.
อ่าเห็นไหมคะ หน้าที่ในเมืองนะคะ ที่ว่าทำความสะอาดตลาดยายไหมบอกว่าไม่ใช่ร้านยายไหมสงสัยเป็นร้านทางนู้น ไม่รู้ใครทำน้ำมันหกค่ะทำน้ำมันหกนี่แย่เลยนะคะ ลื่นเช็ดยาก เช็ดยากลื่นแล้วก็อันตรายด้วย Merci. Merci beaucoup. Ah, ça fait. Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée. Au revoir.
Bonjour. Non, je vais prendre deux nems comme ça, deux nems comme ça, deux nems comme ça.
Bonjour. Ah, oui, pourquoi ça?
Ouais, s'il vous plaît.
Tranquille un peu.
D'accord.
Sauce. Sam sac, c'est ça?
100? Oui, je veux bien le sac, s'il vous plaît.
S'il vous plaît. Merci beaucoup.
Allez, merci.
Merci. ขอบคุณค่ะ Merci.
Allez, bon week-end. Au revoir.
Bon week-end. Au revoir. Merci beaucoup. ร้านเสริมสวยเปิดใหม่ ธุรกิจเปิดใหม่ก็มี ปิดก็มีเยอะ เปิดก็มีเยอะ ร้านตรงนี้เขาก็ปิดนะคะนี่ร้านตรงนี้ปิดละ ร้านขายเสื้อผ้าที่มียี่ห้อ ปิดไปแล้ว แล้วก็มีร้านอะไรก็ไม่ทราบค่ะ จะมาเปิดใหม่แทนนะคะ Longtemps.
Oui, ça fait longtemps, c'est pour ça que je suis venue.
Bonne année.
Je suis venue hier, je pars tout à l'heure.
Bonne année.
Oh oui, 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 j'avais écrit
Écrit
Oui, oui, oui.
Non.
Un paquet de riz, un paquet de pâtes. Je vais aller chercher des sous parce que je sais pas si j'ai de quoi payer là.
Là-bas,
Là, ici, il y a un bon. Bon, il y a ça.
Pas comme ça. Je suis contente.
Moi aussi. Moi aussi.
C'est bien, peut-être elle est laissée.
Je vais prendre une branche de.
Oh, la main
Pas plus, pas plus, je vais pas.
On peut regarder pour
Moi, j'adore.
je ne pas, voilà, pour sent bon, c'est la pâte, ça là.
Ouais.
Attention.
Ça frotte du tout. Je vais mettre tout de suite.
Merci, merci beaucoup.
Voilà, donc,
Ah oui,
j'attends pareil, pareil.
merci,
Bonne Saint-Valentin.
merci,
Au revoir, bye.
merci, au revoir. Bonjour.
Bonjour. Alors, voilà, brochette, s'il vous plaît. Deux nems crevettes, deux nems poulet.
Ah, 8 euros, s'il vous plaît.
Hein, hop. Et voilà.
Merci, merci, ขอบคุณค่ะ
Merci, au revoir.
Merci, au revoir. Bonjour madame, vous allez bien, ça va? Oui, ça va, ça va, fait froid, hein?
Oui, bah, je peux prendre une salade là.
Vous voulez combien, s'il vous plaît?
Une seule salade.
Une seule, d'accord, je...
Non, salade.
Oh, celui-là?
Oui. <laughs>
<laughs> Ah, d'accord. Oh, bonjour, vous allez bien?
Ça va?
Ça va, ça va, merci, ça va, ça va, merci.
Ça va et vous? Ça va? Ah.
Oui.
Merci, madame.
Merci.
Bonne journée, merci.
Merci, bonne journée, madame. Bonne journée, merci, au revoir. Bonjour, madame. Hop, ça c'est même crevettes, ça.
Eh oui,
Ah, ça bien chaud, là.
6.
C'est crevettes, hein?
6 crevettes. Voilà.
Oui,
Une bonne journée.
bonne journée, ขอบคุณค่ะ Au revoir. Oui, ça fait longtemps qu'il n'y a pas de soleil.
Ah mais moi, j'aime bien la pluie. En fait, je viens de Normandie, j'ai vécu 65 ans là-bas. Ça m'allait très bien.
Ah, d'accord.
Ah mais ça existe les gens qui n'aiment pas la chaleur, enfin, trop de chaleur, évidemment. J'aime bien le printemps, par exemple, mais c'est plus doux. Mais quand ça cogne trop, j'aime pas.
D'accord, oui, printemps, c'est beau.
Ouais.
Moi aussi, printemps, j'aime bien, il y a des fleurs.
Voilà. Il y a 36 comme ça, c'est Je vais mettre ça dans le sac.
Merci.
Je veux dire combien?
9,50, s'il vous plaît.
Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ Merci Bonjour,
Et coucou,
vous allez bien, ça va?
Oui.
Pour
Étant donné, oui.
Brochette?
Deux brochettes de poulet.
Nature curry, s'il vous plaît. Nature curry.
Au curry, ouais.
Blue curry.
Oui. Merci.
Ça, c'est cadeau pour vous aussi.
Oui.
Voilà, merci.
Allez, au revoir.
Bonne
Semaine dernière.
Valentine. Oh, vous êtes jolie. Vous êtes très jolie. Pas jolie.
C'est mon petit-fils, il s'appelle Valentin.
Ah bon?
Il a 6 ans.
Ça veut dire il est né du jour de Valentin.